สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เรื่องของกฎแห่งกรรมที่จะได้นำเสนอคราวนี้เป็นเรื่อง พระทารุจีริยเถระผู้เป็นพระอรหันต์ในเพศคฤหัสถ์ เมื่อละสังขารแล้วก็ตัดกรรมทุกอย่าง เข้าสู่ นิพพาน กฎแห่งกรรมเรื่องนี้มีเหตุขึ้นมาเมื่อคราวที่พระศาสดาประทับอยู่ที่พระเชตวันทรงปรารภพระ ทารุจีริยเถระ ตรัสพระธรรมบท บทนี้ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพ่อค้ากลุ่ม หนึ่งแล่น เรือไปค้าขายทางทะเล เรือของพวกเขาเกิดอับปางในทะเลและเสียชีวิตเกือบ หมดมีผู้รอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียวโดยเขาผู้นี้ได้จับกระดานแผ่นหนึ่งไว้ได้และพยายามกระเสือกกระสน เข้าหาฝั่งของท่าเรือชื่อสุปปารกะได้สำเร็จเขาไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกาย จึงได้เอาปอพันท่อนไม้แห้งทำเป็นผ้านุ่งห่มถือกระเบื้อง จากเทวสถานไปนั่งขอทานอยู่ณสถานที่ที่ผู้คนเดินผ่านไปมา ประชาชนที่เดินผ่านไปมาเห็นข้าวแล้วก็ให้ข้าวยาคูและอาหารเป็นต้นแล้วกล่าวยกย่องว่าผู้นี้เป็นพระอรหันต์ มีผู้ ศรัทธาบางคนนำเสื้อผ้ามาให้แต่เขาก็ได้ปฏิเสธที่จะใช้เสื้อผ้านั้นเพราะเกรงไปว่าหากเขาสวมใส่เสื้อผ้าเสียแล้ว ลาภสักการะของเราจะเสื่อม จึงเลือกที่จะนุ่งห่มแต่ผ้าเปลือกไม้เท่านั้นนอกจากนั้นแล้วเมื่อมีคน กล่าวว่าเขาเป็นพระอรหันต์เขาก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าตนเองเป็นพระอรหันต์จริงๆด้วยเหตุที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ซึ่ง สวมใส่ผ้าเปลือกไม้เขาจึงมีชื่อว่า ทารุจีริยะ ในครั้งนั้นมีท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งซึ่งในอดีตชาติเคยเป็นเพื่อน ร่วมปฏิบัติสมณธรรมกับเขามาก่อนเห็นเขาหลงทางไปเช่นนี้ก็ได้มาช่วยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้โดยท้าวมหาพรหมองค์นี้ ได้มาหาเขาในคืนหนึ่งและได้บอกว่าพาหิยะท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านยังไม่ได้บรรลุพระอรหัตมรรคอรหัตผลเลยและยิ่งไปกว่านั้นท่านก็ยังไม่มีคุณสมบัติ ที่จะทำให้เป็นพระอรหันต์ด้วย พาหิยะทารุจิริยะมองดูท้าวมหาพรหมและถามว่าท่านผู้เป็นเทวดา เอาละ เรายอมรับว่าเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้พระอรหันต์หรือผู้บรรลุพระอรหัตมรรคอรหัตผลมีอยู่ในโลกหรือไม่ ท้าวมหาพรหมกล่าวว่าพาหิยะบัดนี้พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคนอกจากจะเป็นพระอรหันต์แล้วยังทรงแสดงธรรมเพื่อความเป็นพระอรหันต์ด้วย พาหิยะฟังคำของท้าวมหาพรหมแล้วก็มีความสลดใจ และได้รีบเดินทางออกจากท่าเรือสุปะ ปารกะไปยังนครสาวัตถีซึ่งท้าวมหาพรหมก็ได้ใช้อำนาจเทวฤทธิ์ บันดาลให้พาหิยะเดินทางไปถึงนครแห่งนั้นซึ่งอยู่ไกลออกไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์โดยใช้เวลาเดินทางเพียงคืนเดียวเท่านั้น พาหิยะพบว่าพระศาสดากำลังบิณฑบาตพร้อมด้วยหมู่ภิกษุจึงได้เข้าไปทำความเคารพและกราบทูลให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรด แต่พระศาสดาตรัสว่าเป็นช่วงที่พระองค์กำลังออกบิณฑบาตยังไม่ถึงเวลาที่จะแสดงธรรมโปรด พาหิยะฟังพระพุทธเจ้าดำรัสนั้นแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตของข้าพระองค์หรือ ของพระองค์จะบังเกิดขึ้นเมื่อใดขอพระองค์จงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงทราบว่าพาหิยะเดินทางมาไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์โดยใช้เวลาเดินทางเพียงคืนเดียวเท่านั้น และทรงทราบด้วยว่าพาหิยะมีปิติปราโมทย์จากการได้เห็นพระองค์ซึ่งบุคคลที่มีปิติปราโมทย์มากเช่นนี้ แม้ฟังธรรมแล้วจักไม่อาจแทงตลอดสัจธรรมได้ จะต้อง รอให้จิตสงบเป็นอุเบกขาเสียก่อน เมื่อทรงแสดงธรรมจึงจะได้ผล แต่พาหิยะก็ยังกราบทูลคะยั้นคะยอให้พระศาสดาทรงแสดงโปรด แสดงธรรมโปรดให้จงได้ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรมขณะประทับยืนอยู่บนถนนว่าพาหิยะ เพราะเหตุนั้นเธอพึงศึกษาในศาสนา นี้อย่างนี้ว่าเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยินเมื่อได้สูดกลิ่นก็สักแต่ว่าได้สูดกลิ่นเมื่อสัมผัสด้วยกายก็สักแต่ว่าสัมผัส ด้วยกายเมื่อรับรู้ด้วยใจก็สักแต่ว่ารับรู้ด้วยใจ พาหิยะเมื่อสดับธรรมของพระศาสดาเช่นนี้แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์และและได้ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา แต่พระศาสดาได้ตรัสบอกให้เขาไปหาบาตรและจีวรมาให้ครบเสียก่อน จึงจะทรงบรรพชาให้ขณะที่พาหิยะแสวงหาบาตรและจีวรอยู่นั่นเองเขาก็ได้ถูกแม่โคนม ที่นางยักษินีตนหนึ่งเข้าสิงขวิดตายเมื่อพระศาสดาเสด็จเที่ยวบิณฑบาตทรงกระทำภัตกิจเสร็จแล้ว เสด็จออกไปพร้อมกับภิกษุทั้งหลายทรงพบว่า ร่างของพายะนอนตายอยู่ ที่ข้างกองขยะจึงทรงบัญชาให้พระภิกษุทั้งหลายทำการชาวนกิจของพาหิยะและรับสั่งให้สร้างสถูป เป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของท่านไว้เมื่อพระศาสดาเสด็จกลับถึงวัดพระเชตวันแล้วได้ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายที่สงสัยทูลถามถึงปรายภพของพาหิยะว่า พาหิยะปรินิพพานแล้วพระศาสดายังได้ตั้งพาหิยะในตำแหน่งเอตทัคคะว่าภิกษุทั้งหลาย พาหิยะทารุจีริยะพาหิยะผู้นุ่งผ้าเปลือกไม้เป็นเลิศกว่าภิกษุผู้สาวกของเราผู้ตรัสรู้เร็วภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า พาหิยะทารุจีริยะจะบรรลุพระอรหันต์เมื่อใด พระศาสดาตรัสตอบว่า พาหิยะทารุจิริยะบรรลุอรหันต์ขณะยืนฟังเราแสดงธรรมบนถนนขณะเที่ยวบิณฑบาต พระภิกษุทั้งหลายสงสัยต่อไปว่าคนที่ฟังธรรมเพียงเล็กน้อยจะสามารถบรรลุ พระอรหันต์ได้อย่างไรพระศาสดาจึงตรัสว่าปริมาณของคำพูด หรือความยาวของถ้อยคำไม่เป็นเรื่องสำคัญอะไรแต่สำคัญอยู่ที่คุณภาพของคำพูดหรือถ้อยคำ ที่จะเอื้อประโยชน์แก่บุคคลนั้นๆต่างหากจากนั้นพระศาสดาได้ตรัส พระธรรมบทพระคาถาที่ ร้อยหนึ่งว่า สหัสสมปิเจคาถาอนัตถปทสันหิตา เอกังคาถาปะทังไสโย ยังสุตวาอุปสัมมติ คาถาแม้ตั้งพัน แม้แต่ไม่ประกอบด้วยบทที่มีประโยชน์ สู้คาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์เพียงบทเดียว ที่คนฟังแล้วสงบไม่ได้ เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลง ชนเป็นอันมากได้บรรลุพระอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น กระผมได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม เรื่องพระทารุจีริยเถระนี้จบลงแล้ว ขอสวัสดีไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ